ตำรวจลงไอจีแม่เหรอ คือแบบว่านี่ไปแฮกไอจีแม่มา แม่ก็จะ เฟซแต่ <laughs> หนุ่ม
น่ารัก
ๆที่ ไม่ได้หล่อเท่าเรา ก็ไม่รู้ว่าเฟซทำไม นี่บอกแม่แล้วว่าถ้าสมมติว่าแม่อยากหาแฟนแม่อยากหาคนมาช่วยแม่อย่างเงี้ย คือต้องให้หนูมา QC ก่อน ถ้าหน้าตาไม่ได้ครึ่งหนูหนู จะปัดตกเลย
ก็พอถ้ามีคนมาจีบแล้วพอให้เจม QC อ่ะผู้ชายเขาไปชอบเจมแทนหลายทีแล้ว
นั่นแหละคือแผนเจมส์คือเข้าใจปะ แม่คือ you look different today นะ I'm not แม่คือ I'm
person
yeah
เออพูดสิลูก
เกือบไม่คือเกือบพูดว่า him
พูดสิ
น้องเจมส์ is growing. No, I'm a baby. I'm not a growing. แม่เคยตัดผมเหรอคะ ใช่ค่ะ แต่ว่าเหมือนช่างเขาไม่ตัดต้นอ่อนอยู่บนหัวให้ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ ไม่มันยังเช้าอยู่ ใครตื่นเช้ามาแล้วเป๊ะเลยอะไม่มีหรอกนะนี่แน่ อยากให้ทุกคนนะครับผมช่วยอนุรักษ์ปะการังด้วยนะคะ ช่วงนี้แบบปะการังก็คือมี คือเริ่มจะสูญพันธุ์ละ อันนี้คือเป็น special
สปีชี
species
โอ้ย
species
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
แม่ให้โอกาสลิ้นหนูได้ warm ก่อน <laughs> ลิ้นหนูยังไม่ได้ warm เลย ติดโบหน่อย ไม่มีครับ อันนี้แอคอะไรบล็อกแป๊บหนึ่งนะ นี่ คนดูไม่ค่อยเยอะนี่ มันจะได้บล็อก ง่ายๆ คุณลูกแพรใช่ไหมครับ ติดโบหน่อย แม่ขอดูมือหน่อย
ทำไม
แม่ทำมือแบบเมื่อกี้ใหม่หน่อยดิ ดูแล้วกินข้าวอะไรดีเช้านี้
จริงใจเหรอ
<laughs> ข้าวขาหมูข้าวหมูหมูกระตัก สวัสดีครับ เตอร์บอกว่าขอท่าติดโบหน่อยค่ะ เตอร์รู้ปะว่าท่าติดโบอะมันเป็นท่าที่วงเราแบนกัน ไม่มีใครชอบเอาจริงปะ
ทุกคนชอบ
อืม
โอ้หน้าตาน่ารักแต่เช้าเลย
<laughs> ขนมจีบ
แล้วมาแต่งตัวเหมือนแม่เพื่อ
เอาอันนี้มันเป็นแบบ simple look เสื้อยืดสีขาว
แต่แม่ตื่นก่อนไงก็เสื้อยืดสีขาวกางเกงสีเทา
แต่หน้าสีดำ
เจ๊อะกรอบ
<laughs> เกินกรอบ
แม่
กรอบ ทุกคนครับวันนี้ขอกำลังใจให้พวกเราทั้งหมด6คนด้วยนะครับผม
อ้าววันนี้เจอบักอูเหรอ
อู่มาสิวันนี้
ไม่มา ตีอูไม่มา
งั้นบอกเขายกกองไป
อุ๊ย
อุ้ย
พวกเขาว่ากล้องมาทำไม
กองเงินกองทองไหมล่ะ
วันนี้ไม่ได้ถ่าย MV นะ เจมหัวเราะเลยหน้าเหมือนรองเท้าแตะไอ้รองเท้า sneaker เลยอ่ะ
หน้ามันรองเท้าแตะแม่พูดมาได้ไงหนู
รองเท้า sneaker อ่ะ
หน้าแบบนี้ต้องคัดชูเท่านั้นค่ะ
โอ้ไม่วันนี้ไม่ได้ถ่าย
จริง
MV นะบอกไปเลย
วันนี้ไม่ได้ถ่าย MV นะ
ไม่ใช่นะ เพราะว่าอะไรเพราะเราถ่ายไปแล้วจ้า แต่วันนี้เป็นอย่างอื่นจ้า
วันนี้เป็น เหมือนจริงบล็อกนะแอคเนี้ยขอบล็อกแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเราไม่สบอารมณ์ <laughs> หยอกหยอก หยอกเล่น
ชีวิตแต่เช้าเลยนะน้อง
ไม่ได้วิ่งแค่อยากหยอกกับพี่พี่เจซี่เฉยๆเพราะว่าแบบคือช่วงเนี้ยมันเป็นงานเปิดก็จริงแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบ
งานอะไรเปิด
ไม่แบบเวลาแบบเราไปออกของ Dex ไงมันเป็น feel แบบเราขึ้นไปบนเวทีได้พูดคุยกันบนเวที
เปิดกี่โมง
แล้วก็ลงเลย
มีแต่งานที่มีค่าใช้จ่ายผูกมัด
มันก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างไงแบ
มันลงหลายทุนแล้วลูก
บเราก็ลงทุนซ้อมลงทุนตั้งใจ performance
เจก็ติอันนี้สิเจก็ เปิด pre คอนเสิร์ตสิ พี่เขาก็เสียค่ารถเมล์รถนู่นนี่นั่นมาใช่ไหมเราก็
หนูมีตังค์มั้ง คือทำงานทุกวันนี้ ค่าน้ำค่าไฟค่าห้อง
เจมรวยจะตาย
ไม่ลอยลอย我没有钱
เดี๋ยว
有 no 没有
โยเชียเนี่ยซื้อ iPhone ใหม่ด้วยแม่ยังใช้
ตามมาจาก
BB อยู่เลย
ตามมาจากหัวหินเลยคนนี้อ๋อสวัสดีครับผมชื่อเจมส์นะครับผมเพิ่ม
ดีๆนะเขาอาจจะมาใหม่เขากลัว
ไม่ใช่แบบใครกลัวนี่แหละกลัวแบบเขาแบบมาตามใหม่ปุ๊บแล้วเขาเจอคนแบบเนี้ยไม่อันนี้คือแบบ อันนี้คือเวลาเจมอยู่กับแม่ครับคือพอดีว่าเจอยากจะบอกว่าแม่อายุเยอะแล้ว เราก็ต้องแบบต้องตามใจหน่อยคือเคย คือแบบนี่เห็นไหม นี่แหละครับผมแบบว่าจริงๆแล้วคือถ้าสมมติว่าเราไม่ตามใจนะเขาจะเป็นอีก feel นึงซึ่งเราก็อยากให้เขาแบบเออเขาอารมณ์ดีเขาทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ย
เออแม่ยังตามใจเจมเลย
<laughs> แล้วในกล้องคือตาใหญ่มาก
อยู่มองอย่างนี้นะ
แต่อยู่ในแอคไม่เคยนะใช่เพราะว่าแบบคือนี่ก็อยากจะรู้ไงว่าใครรักแม่เราจริงบ้างไง ใคร
มีแต่สาวๆไง
ใช่ ใครคือใครแบบที่มาดูแอคแม่คืออะไรอย่างเงี้ยคือเราจะสุ่มมาดูว่าแบบเอ้ย ได้รักแม่เราจริงไหม
คือวันหัวหินนะเจมหนีกลับก่อนพูดสิ
อะไรเงี้ย เอามันก็ไม่ไหวแล้วแม่เห็นหนูบิดมันมีอยู่คลิปหนึ่งที่มีพี่ๆแฟนคลับถ่ายแล้วมันเป็น feel เหมือนแบบเจมควงเอวอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีเสียงดังแกรบ แม่เห็นไหมคือมันเสียงดังแกรบแล้วเจก็แบบ เนี่ยแหละมันก็ใช้เอวนะมันก็เป็นเงี้ย
อ๋อ
สิ่งควงอยู่นั่นแหละ
อุ้ยงั้นแสดงว่า phase ต่อไปที่จะเจอ Dex perform บนเวที on stage ก็คืองานที่ at Icon Siam ใช่ไหม
อาจจะมีกรไอคอนสยาม
งานอะไรหรอ
ไม่เบื่อแบบว่ามีแบบมีลูกค้าแบบเห็นเด็กแล้วแบบว่าเขาอยากจะจ้างแทรกขึ้นมา
รับ <coughs> ถ้าจะ perform อะขอรับเป็นแค่งาน fest เท่านั้นเพราะว่ามันได้อารมณ์ feeling ก็สนุกมาก
ไม่แล้วเรามีสิทธิ์เลือกด้วยเหรอ
<laughs> งานหัวหินสนุกจริงๆแบบเป็นคอนเสิร์ตที่ดี thank you eight time
จริงครับบางคนคือแบบว่าอยู่ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลย
เออ มาทำอะไรอ่ะ
หืม
อ๋อ วงแรกเขาขึ้นตั้งแต่เที่ยงวันเหรอ
ไม่แบบมัน feel แบบ drinking on the beach แบบที่นิวบอกอะ feel มันดี
Drinking on the beach
จริงแล้วแม่ drinking on the อะไรอะ
on the beach
on the bed
on the beach
<laughs> แม่เคอร์ปลาดาวอยู่บนบกได้เหรอ
แอคไหนเนี่ย
แป๊บหนึ่งขอบล็อกแป๊บนี่โอ้ยวันนี้มาไลฟ์นี่ได้บล็อกตั้ง 3-4 คนแล้วนะ
<laughs> เขาแซว
ยอ คิดถึงเหมือนกันครับน้องซัง
ผู้ใดคือสร้าง
ไม่เขาเอารูปน้องซังขึ้นไง
อ๋อน้องซังอ๋อน้องซัง
ใช่แต่แบบไม่ใช่แอคน้องซังจริงๆนะ
อ้าว ผู้จะสั่งคุณพ่อป๊าป๊าเนี่ยน่ารัก
เฮ้ย เอาจริงไว้ผมทรงนี้แล้วเหมือนพี่คิมเลยอะแล้วช่วงนี้พี่คิมสวยมาก
ชอบ ไม่ อ้าวเขาไปอยู่แล้วจ้า
จริงแต่สวยไม่สู้แม่หรอกนะ
ไปใช้นะทุกคนมิสมิดีมาก สปอน <laughs> อ้าวเขาแม่นี่ช่องแม่ไม่เข้าเจม
แต่ก็
เจมอะอันที่เขาคือมาโคนที่ควาย
<laughs> แต่เข้าได้หมดเลยนะครับช่วงนี้แบบว่างว่างงานมากผมเป็นคนขยันทำงาน
เหรอไม่โยเชียละ
แต่จะบอกมาอยู่เฉียละ
เออแต่นี้โย อาซิน telephone นะ
โอ้คิดก่อนไหมล่ะ <laughs>
ซิน telephone อะโทรศัพท์ใหม่อะ
คิด
แม่ยังใช้ BB อยู่เลย นี่เครื่องนี้คือไลฟ์มาจาก BB นะคะ
ใช่ครับบีบีแบ็คเบอร์ไลท์
เออ
ถามแม่เคอร์หน่อยว่าแม่เคอร์ได้นอนบ้างไหม
ทำไม
คือเวลานอนแม่เคอร์มีเยอะ
ทุกคนไม่รู้หรอกว่าฉันรักกระพริบตาเยอะเพราะว่ามันคือการหลับอย่างหนึ่งแบบ ถือว่าได้นอน
โอ้ยเย็นมากขนตา
<laughs>
อย่าตีกับลุงไหมไลฟ์นานยังไลฟ์ได้ประมาณ
10 นาทีไม่ถึงด้วยเหอะ
อยากรู้ค่ะว่าน้ำในแก้วชมพูในวันหัวหินของแม่เคอร์คือน้ำอะไรหรอคะ
อมฤตที่ทำให้เรา สดชื่นซาบซ่าและไม่หลับ
mixed berry ค่ะ
ไม่ใช่จะแชร์จะบอกอะไรให้ทุกคน คน <coughs> ไทยชอบกินน้ำเปล่าใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเป็นคนไม่ชอบกินน้ำเปล่า
อือหือ
เพราะว่ารู้สึกมันไม่อร่อยหมายถึงว่าชอบกินอะไรที่รสชาติอร่อยอย่างเช่นสมมติถ้าจะกินน้ำเปล่าก็ต้องกินน้ำเปล่าที่ใส่น้ำแข็ง
อืม อืม อืม
สิ่งที่เคยติดกินมากๆคือโซดาเปล่า แล้วก็บีบมะนาว อันนี้คือเป็นเคล็ดลับดีท็อกด้วย แล้วก็ทำให้เราตื่นตลอดเวลาแล้วก็ไม่อ้วนด้วย
อันนี้แค่น้ำเปล่านะทุกคนคืออยากจะบอกว่าแบบ คือถ้าแบบไม่ใช่แบรนด์ที่แม่เลือกเงี้ยแม่คือกินปุ๊บแล้วบ้วนทิ้งเลย
ไม่ฉันไม่กินโซดาที่ทำขายอยู่ทั่วไปฉันใช้เครื่องผลิตโซดาเอง
แบบกิน
ฉันหล่อเล่น <laughs> กูมีเวลามั้ง
<laughs> แค่เอาให้ตื่นก่อนทุกวันนี้พวกผม
เธอจะมาเรียกร้องอะไรเธอเป็นนางอุ้ยดูแก้วอูดิเออกล้าม ก้าวอูโอ้โห
เอาไปต่อยมาหมี หยอกรัก
โอ้ยดูกล้ามนี่อุ้ยนี่ตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย
รักมาหมี บวมโซเดียมค่ะช่วงนี้แบบเลิกดึกกินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ไม่ได้กินเลย
เลทนานแล้วนะเลทอะไร
ใคร
เราต้องถึงนั่นกี่โมง
ติวเตอร์ละสิท่า
พี่ครับอีกกี่นาทีถึงนะครับ
ติวเตอร์เขาหัวเดียวกระเทียมรีบเขาไม่ใช่น้องเจมเขาหัวเดียวกระเทียมรีบเขานัดแต่ง9
อ๋อ
โมงค่ะ
อีก5 นาทีถึงใช่ไหมครับพี่ โอ้ยไม่แบบผม
ตกเลขปะ
ไม่พี่ไม่คือพี่เขาบอก10แต่มาพูดในไลฟ์ว่า5ไง
อ๋อก็หนูผิดอ่ะ
ไม่คือจิมอยากให้แบบมันล่นลงไง
อ๋อเหรอ เพราะว่าชุนเจมเขา เขาแต่ง9 โมง แต่ติวเตอร์กับยิมเนี่ย
เฮ้ยมาแล้ว
I'm back
มาแล้วมาแล้ว
ก็คือเลยต้องแต่งตั้งแต่8เพราะเราจะเริ่มถ่ายเริ่มทำนู่นนี่นั่นกันตอน 10:30นั่นเอง
ใช่ครับวันนี้
นะจ๊ะนะจ๊ะ
มามีแบบตีหน่อย
มามี
มามี
เติมอูดหรือยัง
เราเจมขำมากที่แบบ <laughs> ตีไปชวนพี่เจฟทำมามีแล้วแบบพี่เจฟงง
พูดก่อนเรา ต้องพูดอันนี้ก่อน วันนี้มามีเติมเจมอูดหรือยัง
วันนี้มามีเต็มเจมอูดหรือยังเสียงมันซ้อนกัน
เติมเจมอูดหรือยัง มามีก่อนหัวใจวันนี้มามีเติมเจมอูดหรือยัง
อ๋อ เต็มเจมอูดหรือยังครับ ขอกำลังเออะไรนะขอกำลัง <laughs> ขอกำลังใจในการเรียนหน่อยครับพี่เจมส์สู้ๆนะคะนี่พี่ก็เพิ่งผ่านมเกษตรที่เนี่ยเหมือนกันเนี่ย
มันเหมือนกัน
เหมือนกัน สู้ๆนะ แต่ถามว่าพี่ผ่านแล้วพี่เข้าไปเรียนไหม พี่อะไม่เรียนหรอก เพราะว่าพี่รู้สึกว่าพี่มีความรู้มากพอแล้วที่ไม่ต้องหาความรู้ในห้องเรียน
โอ้โหเก่งจัด
<laughs> ว่าแต่ไปถ่ายอะไรกันนะคะ งานลับเหมือนเดิมครับรอติดตามได้เลย อยากจะบอกว่าอันนี้แบบพูดในความรู้สึกของการที่ไปถ่าย เพลงที่สามมา สนุกทุกคนจอยมาก
MV สวยแน่นอน รอดูได้เลย
อันนี้คือแบบเป็น feel แบบ joy ๆสามารถเปิดวันไหนได้บ้างนะ
ไหนเราใบ้เพลงดิ เอ้ยเอ้ยเธอไม่เอา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้ยำยำ เมื่อกี้แม่ใบไปแล้ว
Good morning พี่เคอร์ James and everyone. This is hashtag my alien บอกแบบ
บอกอะ
<laughs> just kidding just kidding just kidding
ไร ใครพิมพ์อะไรมาก็บอกหมดเลยเหรอลูกมันไม่เหลือใครแล้วนะ
ไม่ไง อันนี้คือมันเป็นไลฟ์ของเจมส์ถ้าพูดถึงคนอื่นรู้เจมส์บล็อกหมดเลย
หรอ
จริง รอไปท่องแฟรนไชส์เดสนะคะลูก ไม่เห็นได้ยินเลย ตอนที่ไปโชว์
เขาอายคนข้างๆหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใส่อินใส่เอีย ขอกำลังใจในการทำงานหน่อยสู้ๆนะครับ น่าจะไปทำงานสัก9 โมงหรือ10 โมงกันใช่ไหมทุกคน รอคอนนะคะ เดี๋ยวก่อนทุกคนใจะเย็นนะนี่เพิ่งมีแค่สามเพลงเอง
มีคนบอกว่า <coughs> ถ้าเกิดเด็กมีคอนเสิร์ตจะกินหมา
เจก็เลยพิมพ์ไปบอกว่ากินอาหารหมาแทนได้ไหม เพราะสงสารหมาถ้าโดนกิน อ่ะกำลังคิดคิดคิดอยู่ว่าสิ่งที่พูดไปมันจะโดนไหม ไม่โดนหรอก
มันจะโดนอะไร
เหมือนคณะเหมือน
เจมใบ้เพลงก่อนมันร้องยังไงขอสองคำ ซิงเกิลสาม
โคตร drip นี่ โคตร drip โคตร drip เลย
โคตรดริฟ
จริง คือมีแค่สองคำนี้
เย้เย้
โคตร drip
เงี้ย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 
เพลงอะไรอ่ะ ที่แม่ร้องมาคือไม่ได้อยู่ในหูหนูเลยอ่ะ อาจจะเป็นในส่วนของมหาลา อ๋อ drip เหรอ <laughs> drip แปลว่ามาแน่คอน ทุกคนใจเย็นมึงมีแค่สามเพลงเอง
ก็นอกนั้นก็ซื้อลิขสิทธิ์มาให้เด็กไง
อาจจะเป็น fan meeting เล็กๆได้
อ้าวแต่เดี๋ยวซิงเกิลสามออกเราก็ต้องเอ้ย
ก็จัดคอนเลย
ตอนซิงเกิลสองเรามี fansign ไปยังนะ
ซิงเกิลสองมี fansign แล้ว
ตอนไหน
อ๋อแข็งแกรง
เออ
แข็ง แข็งแกรงมี fansign แล้ว แต่ซิงเกิลสองเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนสามารถไปฟังไปปั่นวิวกันได้นะครับผมที่ช่อง DMD Music นะครับ ชื่อเพลงว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอ Beside You ไม่ได้ชื่อเพลงว่าข้างๆเธอนะ ถ้าพิมพ์ว่าข้างๆเธอเดสมันจะไม่ขึ้นนะทุกคนมันจะไปขึ้นเพลงอื่น เพราะฉะนั้นต้องพิมพ์ว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอ ยัง
ข้างเธอ
อันนี้คือคีย์เพี้ยน อันนี้คือแบบยังไม่ได้ warm คอยังไม่ได้ warm คอ
ในเวลาที่เธอเหงา
อันนี้เขาให้มากี่นาทีอะ
จนกว่ามันจะละลายไปกับหน้า
จริงเหรอ
ไม่จริง
biopolymer เหรอ
ไม่จริงอันนี้มันจริงๆมันแห้งแล้วแต่ว่าเราก็แปะไว้ก่อนเพราะถ้าเปิดมาปุ๊บ
เอาปิดไว้เหมือนเดิมดีกว่าไหม
ไม่ชอบเจมแล้ว
ไงหยอกเล่นนะหยอกเล่น
ไม่ชอบเจมเลย
เจมให้แม่เคอเต้นให้ดูบ้างครับโอ้ยเอาคือเอาจริงๆนะแบบ ไม่อยากให้แม่ทำอะไรหนักๆเลยช่วงนี้แม่แบบ แค่ดูแลพวกผมทั้ง18คนแม่ก็เหนื่อยจะแย่เลย
เมื่อวานแม่ไม่ได้นอนเลย
ทำไมอ่ะ
ก็แม่กลับมาจากหัวหินกว่าจะถึงใช่ไหม ตี 4:30กว่าจะเก็บของเดินขึ้นบ้านปุ๊บปั๊บรถรับตอน6 โมงไปกอง มันจะได้นอนตอนไหน
อ๋ออ๋อใช่ไอ้เมื่อวานนี้มีกองนี่
คือวันที่เดินทางไปก็ไม่ได้นอน
อืม ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนอนเผื่อ
Love you
พี่เจมานานอีกวันที่เท่าไหร่ครับเผื่อจะหยุดไปหา
<laughs>
จะไปนานหนิงใช่ ใช่ครับ ก็เอาจริงๆก็ ไม่สามารถบอกได้ว่าไปวันไหนแต่ก็ มีงานวันที่เท่าไหร่นะ
ตอนไปก็บอกตลอดแต่ไม่ได้อยากให้มารอที่สนามบินนะบอกเพราะว่าจะอัปเดตเฉยๆว่าเอ้ยวันนี้ลูกฉันทำอะไรเดินทางนู่นนี่นั่นเพราะว่าชอบมีพี่ๆมาทวงแหละว่าแบบ เอ้ยไม่อัปเดตเจมเลยอย่างเงี้ยทำมา 4-5 ปีมันหมดมุกแล้วมีอะไรก็มาเสนอกันสิ
อันนี้คือความในใจปะ ไม่แบบ ไม่คือแม่ก็อัปเดตทุกครั้งครับทุกคนใช่แต่ว่าแบบว่าคือ
ความจริงคือเจมมันเล่นตัวไม่อยากให้ถ่ายมันเก็บตังค์แล้วหลัง
อ้าววันนี้เข้าเจม
เออก็มันให้เก็บพรีเมียม
ไม่แบบว่าคือแม่อัปเดตอยู่แต่ว่าแบบบางงานอย่างเงี้ยคนก็เข้าใจผิดว่าเอ้ย
บางงาน
ว่าแม่น่ะไปงานเจมงานนี้แต่จริงๆไม่นะทุกคนแบบคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ บ้านของแม่เคอไปออกงานพร้อมกันแบบ 4-5 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เคอแบบก็ต้องไปดูคนนั้นไปดูคนนี้ แล้วก็อีกคนคนนึงก็มาดูเจมอะไรอย่างงี้ครับผมซึ่ง
ในวันที่แม่อยู่กับเจมคนอื่นเขาก็โดนทิ้งเหมือนกันเฮ้ยทุกคนมีแม่เว้ยเฮ้ยร้านอะไรอ่ะ
อยากกินข้าวหิวข้าวแล้วอ่ะ
แล้วทุกคนก็มีลูกแล้วลูกก็ทิ้งแม่บางทีเจมก็ไปไหน
ไปทำงาน
เออทิ้ง
อืม
เลย
<laughs> นั่นแหละเจนก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าไม่อยากให้พลาดนะครับถ้าไม่อยากให้พลาดอัปเดตเด็กๆในบ้านนะก็
ติดตามเจมไว้
ติดตาม AR ทุกคนไว้นะครับผม
แล้วทำไมเขาต้องมาติดตาม AR เขาจะถามแบบนี้ทำไมฉันต้องมาติดตาม AR
เพราะอยากจะบอกว่าถ้าคุณสนิทกับ AR ไอ้ถ้าคุณติดตามกับ AR นานเกิน1ปีสิทธิพิเศษก็คือได้เข้าไปในโค้ดเฟน
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs>
โอ๊ยเป็นน่าเกลียดมากเลยแต่ละวันน่ะ มีตอนเจ็บนอนอ้าปากเนี่ยโค้ชเป็นมีแต่ดูมันดี
คืออยากจะบอกว่าในโค้ดเป็นแม่คือบันเทิงมากชอบ
โค้ชเป็นมีแต่ดูมันดี
จริงตามไม่เคยคนเดียวจบไหมก็ตามคนอื่นด้วยเพราะว่าเจมอยากจะบอกว่าแบบ คือ
ไม่เจมต้องเริ่มต้นให้ดีกว่านี้เจมอ้าวนี่บ้านยายกานี่ใช่ไหม เธอต้องเริ่มต้นว่าทุกคนคะฝากไปตามแอค official ของดูมันดีด้วยก็จะเป็นทางการหน่อย
ใช่แต่ถ้าเอาแบบว่าไม่ได้ทางการมากติดลงติดเล่นขำๆจอยๆก็ติดตาม
ผม
AR
ไม่ติดตามถ้าติดเล่นติดจอยไม่ทางการไม่มีอะไรเลยติดตามดารา
ผมขายแอค
เพราะดาราไม่ค่อยลงใช่ไหมทุกคนต้องช่วยกันพูดนะดาราต้องลงเองเยอะๆมันจะได้ไม่หมดวาระของแม่แม่จะได้
ไม่
out of social แล้วก็ไปขายแกงตอนเช้าตอนบ่ายมาทำอีเวนต์อย่างนี้ลูก
หนูขอแกงตอนใกล้จะปิดร้านด้วยนะมันจะได้เยอะ
เข้าใจไหม
หาไอจีคนอื่นไม่เจอพี่เจมส์
โดนบล็อก
คือ น่าจะโดนบล็อกปะ
<laughs> มันจะบล็อกอย่างเดียวเลยเฮ้ย
เจมส์หนูไปก่อนนะหนูไปเข้าแถวแล้ว โล
ต่ออ๋อน้องเรียนอยู่หรือเปล่า
8 โมงแล้ว
เนี่ยแล้วเด็กแทนที่เช้าเด็กเขาจะได้กินข้าวเช้าเติบโตแข็งแรงดีๆ
เอาเผื่อเป็นแบบเป็นยาใจให้น้องในวันเรียนไง
เขาใช่เขาก็ต้องมานั่งฟังแกกับจันไลฟ์พูดจาไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่หรอกพอเราน้องดูไลฟ์เสร็จปุ๊บแล้วน้องก็มาบอกว่าพี่คะหนูติดศูนย์เพราะพี่เลยค่ะเนี่ย
ไม่ ชีเอาอันนี้นะน้องชีเอาหน้าเราอะขึ้นเสาธงนะน้อง
จริงเหรอ
ใช่
งั้นฝากโปรโมทด้วยนะครับเจมส์จากวงเดสนะครับ
เออ
พี่ปุกกี้พิมพ์มาว่ามาเถอะน้องลูก <laughs> แม่หนูใกล้ถึงแล้วเนี่ย
บุกกี้ต้องออก10 โมงแต่ว่าบุกกี้แต่งอีกใครอีกคนนึง วันนี้บุกกี้แต่งน้องยิมปะ เออบุกกี้แต่งน้องยิมวันเนี้ยซัดน้องยิมก่อนเลย
พี่ปุกกี้หนูมาตรงเวลา คือการที่หนูแบบขึ้นรถตู้ตรงต่อเวลาต่อให้รถติดแล้วหนูไปสายหนูก็ไม่ผิด
ไม่พอน้องยิมแต่ง8เลยน้องเจ็บแต่ง9
จริงเหรอยิมแต่ง8เหรอ
ใช่เพราะว่าพี่บุกกี้ไป10ไงแต่งสองคนก็สตาร์ทที่8ไง
ยิมแต่ง8เจมน่าจะได้แต่งประมาณบ่ายโมงอะ
ไม่ใช่ เจมแต่ง9
หยอกเล่น น้องเข้าแถวพี่เข้างานสู้ๆนะครับทุกคน
โค้ดริฟ
เจจริงไอ้แม่มีคนฝากแม่ว่าจริงแม่ฝากบอก
เออ
ฝากแม่บอกเตอร์ลงรูปด้วยนะคะมีแค่เตอร์อะยังไม่ได้ลง
คือฟังนะทุกคน จิตใจดารายากลึกอย่างถึง
จริง
คือ ฉันอยากถือโซเชียลให้ลูกฉันฉันพูดไปเลยฉันพูดตรงนี้เลยนะ
คือเอาจริงอ่ะ คนหล่อในบ้านของดูมันดีเขาจะไม่ค่อยลงรูปกัน
งั้นขี้เหร่เถอะ
เพื่อที่ให้คนดูได้คิดถึงแบบนี้ไง
มันคิดถึงเกิน ถ้าเกิดว่างานเปิดมันน้อย เขาก็ไม่ได้เจอใช่ไหม เราก็ต้องยาไส้เขาด้วย ยาใจเขาด้วย
อย่าไส้
ยาใจด้วยโซเชียล
แต่คำว่ายาไส้
แม่จะไปเก็บหมดทุกคนได้ยังไง แม่ทำอะไรตั้งหลายอย่างเฮ้ย
แม่หนูรู้สึกช่วงนี้หนู อ้วนขึ้นไม่อ้วนขึ้น
ขี้เหร่เหรอ น่ารักจะตายมีแก้มน่ะ อันนี้ที่ไหนอ่ะ เจอแหละ
อยากหน้าตอบแบบเนี้ย
นี่งั้นเราจะไลฟ์เราก็พาเขาไปเจอทุกคนเลยดีกว่า คนละหนึ่ง2 วิแล้วก็ปิดไลฟ์กันไปด้วยดี
งั้นแม่ถือนะ
เออ อีกแล้ว <laughs> เจมส์ก็ไปสิเล่นกับน้อง
อืม หนูต้องอยู่ด้วยหน้าอะพี่หนูเป็นคนชักเสาธงปะ
ชักธงจะชักเสาทำไมล่ะ
เอาเหรอ ไว้ที่ไม่ใช่แต่ตอนเด็กๆนะถ้าใครแบบได้แบบ ไปชักธงชาตินะ เท่นะ
สตู3อะค่ะ
ยืนกลึงไปเลย
ใช่ไหมนะ
โอเคทุกคนพวกผมถึงสถานที่ทำงานแล้วนะครับ
เดี๋ยวลงรูปเด็กให้ดู6 คนโอเคจบวันนี้
โอเค
ให้หายคิดถึงนะพี่ๆเป็น
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ see you
กำลังใจให้คนทำงานก่อนน้องเจมส์
ตั้งใจทำงานนะครับคนเก่งเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ตั้งใจเรียนด้วยนะ ไอ้พวกเด็กแฉก บ๊ายบาย